Hello July ต้อนรับเดือน เจ็ด เดือนกรกฎาคมนะครับท่านผู้ชมและมาเจอกันในสัปดาห์แรกของเดือนเลยทีเดียว สัปดาห์นี้จึงจัดรถสวยๆ ดีๆ มาให้กับท่านผู้ชมเลยนะครับ กับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า แล้วนะครับท่านผู้ชม สวยๆ ร้อยท่านผู้ชมเป็นเจ้าของถึง แปด คันนะครับสัปดาห์นี้เน้นไปในทางรถสปอร์ตนะครับใครที่กำลังตามหาอยู่ต้องรีบเลยทีเดียว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้เลยครับสายสปอร์ตนะครับรุ่นสุดท้ายท้ายสุด ดับเบิลยู สองสามแปด นะครับตัว Minor Change นะครับและมือหนึ่งไม่มีขายอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หนึ่ง Mercedes-Benz E สองร้อย Coupe เอ เอ็ม จี Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงินเฉดใหม่นะครับ High Tech Silver และนี่คือ E Coupe นะครับรถสปอร์ต สอง ประตู สี่ ที่นั่งทรงใหญ่นะครับกับความหรูหราของตัว E-Class นะครับและต้องบอกเลยนะครับว่า ดับเบิลยู สองสามแปด E Coupe นะครับตัวนี้เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้สเปคนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สี่ สูบนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับ body part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับไฟหน้า multi-beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี นะครับขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package มาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี สุดสวยนะครับฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำรุ่นนี้ได้พวงมาลัย เอ เอ็ม จี ตัวท็อปนะครับแบบแมงปอแบบใหม่เลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมพร้อมปุ่ม Multi Function Touch Control นะครับ Paddle Shift Gear นะครับหน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอคอนโซลกลางเป็นระบบใหม่ทั้งหมดนะครับตัว touch screen นะครับสามารถเลือกฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างหลากหลายคันนี้มีระบบความปลอดภัยอย่างครบเลยทีเดียวคอนโซลกลางนะครับมี touch control นะครับมีเลือกโหมดการขับขี่ไฟ ambient light นะครับสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ หกสิบสี่ สีที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับมาพร้อมกล้องถอยหลังนะครับและเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System ต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้เป็นตัวสุดท้ายและรถในตลาดตอนนี้หายากมากๆเลยคันนี้เข้ามาที่ BENZ NK แล้วนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ สองหมื่น กับ สี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่สองล้านหกแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับประหยัดงบจากคันก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชมเกือบล้านเลยทีเดียวคุ้มสุดคุ้มเลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สอง Mercedes-Benz E สองร้อย Coupe เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทา Selenite Grey นะครับและนี่คือ E สองร้อย นะครับเป็นรุ่นก่อน Facelift นะครับคันนี้ราคาดีมากๆขอใบ้ก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมว่าไม่ถึง สอง ล้านนะครับมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแป แปดสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า Speed นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อป เอ เอ็ม จี Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ไฟหน้า Multi Beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ รูปทรงขนาดของตัวรถเนี่ยเหมือนคันก่อนหน้านี้เลยนะครับ สอง ประตูสี่ที่นั่งทรงใหญ่กว้างนั่งสบายนะครับ มาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package นะครับ ด้านท้ายเก็บสัมภาระได้จัดเต็มเลยทีเดียวมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและก็ระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package กล้องถอยหลังครบเลยทีเดียว เครื่องเสียง High End อย่างตัว Burmester Surround Sound System นะครับ และคันนี้ได้พวงมาลัยนะครับรุ่นตัวท็อปนะครับทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function และ Paddle Shift Gear นะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ถึง สาม รูปแบบนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะครับมาพร้อมการเชื่อมต่อครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น Navigation Radio Media นะครับเชื่อมต่อระบบกับสมาร์ทโฟนเนี่ย Apple CarPlay Android Auto Bluetooth ยู เอส บี ครบเลยทีเดียวไฟ Ambient Light สามารถปรับเปลี่ยนสีได้หลากหลายสีนะครับรุ่นนี้มีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ Parking Pilot Assist ด้วยนะครับและที่นั่งด้านหลังแน่นอนครับ E-Coupe รุ่นนี้กว้างนั่งสบายเลยทีเดียวต้องบอกเลยนะครับว่ามือหนึ่งป้ายแดงรุ่นนี้นะครับราคาเนี่ยสี่ล้านห้าแสนบาทเลยทีเดียว มาในวันนี้ไม่ถึง สอง ล้านคุ้มมากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมา แปดหมื่นสองพัน กิโลนะครับกับราคาสุดพิเศษพิเศษสุดนะครับที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้เปิดตัวออกมานะครับพลิกโฉมนะครับของ e-Coupe รุ่นเก่าทั้งหมดเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม Mercedes-Benz E สามร้อย Coupe เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White และนี่เป็นอีกหนึ่งคันนะครับของสัปดาห์นี้นะครับไล่ generation มาเลยทีเดียว คันนี้นะครับเป็นรุ่นเปิดตัวของ ดับเบิลยู สองสามแปด นะครับคันนี้นะครับมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าจัดเต็มที่สุดใน ดับเบิลยู สองสามแปด นะครับสูงถึง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าเลยทีเดียวนะครับคันนี้มาพร้อมชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันไฟหน้า Multi Beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับรูปทรงนะครับการตกแต่งเนี่ยจะเหมือนกับ สอง คันที่แล้วเลยนะครับท่านผู้ชมและไฟท้ายคันนี้ก็สวยเช่นกันนะครับมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access นะครับเข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมระบบ Memory นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับพวงมาลัย เอ เอ็ม จี สาม ก้านท้ายตัดนะครับพร้อมปุ่ม Multi Function นะครับหน้าจอแบบ Wide Screen Cockpit มาพร้อมระบบ Command Online นะครับเลือกโหมดฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth ยู เอส บี ครบเลยทีเดียวไฟ Ambient Light ก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ หกสิบสี่ สีนะครับที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายสำหรับ อี สามร้อย Coupe คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมา หกหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะครับราคาเนี่ยสุดพิเศษมากๆเลยนะครับเพียงแค่หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ มาที่น้องเล็กสุดเท่คันนี้ก็หล่อไม่แพ้กันกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สี่ Mercedes-Benz ซี สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทา Selenite Grey รุ่นนี้ก็นิยมอีกเช่นกันนะครับสำหรับสไตล์รถสปอร์ตนะครับคันนี้จะมีขนาดเล็กกว่าตัว E Coupe นะครับแต่ได้ทรงดีนะครับในรูปแบบของรถคูเป้สองประตูสี่ที่นั่งเช่นกันนะครับมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบสี่สูบนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สอง ร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับ และรุ่นนี้คันนี้นะครับเป็นตัวสุดท้ายของ ซี สองห้าศูนย์ Coupe ด้วยนะครับ เพราะว่าได้เกียร์ เก้า speed นะครับ Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ รูปทรงรถที่เป็นรถ สอง ประตู สี่ ที่นั่ง องศาลาดเอียงนะครับ จากหลังคาไปจนถึงฝาท้ายเป็นองศาต่ำนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และตัวรุ่นสุดท้ายนะครับของตัว ซี สองห้าศูนย์ Coupe ที่เป็นตัว เก้า speed นะครับ จะได้คอนโซลกลางนะครับที่เป็นคาร์บอน Kevlar และยังได้ตัว Heads Up Display มาด้วยนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา พวงมาลัยรุ่นตัวท็อป หน้าจอ เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับ พร้อมการเชื่อมต่อครบครันที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้ราคาดีเลยทีเดียวนะครับเพียงแค่ หนึ่ง ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่น กับ เก้าพัน กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ คันนี้วิ่งมาน้อยนะครับเพียงแค่ หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับสภาพสวยงามตามแบบฉบับรถสวยในตำราเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz ซี สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทา Selenite Grey คันเมื่อกี้ก็สีเทานะครับคันนี้ก็สีเทาเช่นกันนะครับคันนี้จะวิ่งน้อยกว่าหน่อยนะครับสภาพเนี่ยสวยงามพอๆกันเลยทีเดียวมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าและคันนี้เป็นตัวเกียร์ เก้า speed รุ่นสุดท้ายของ ซี สองห้าศูนย์ Coupe เช่นกันนะครับมาพร้อม Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับพร้อมการตกแต่งจัดเต็มเช่นกันนะครับมาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory นะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับพวงมาลัยตัวท็อป สาม ก้านท้ายตัดนะครับหน้าจอคอนโซลกลางพร้อมการใช้งานหลากหลายนะครับมีโหมดการขับขี่มาให้เลือก ห้า โหมดนะครับที่นั่งด้านหลังเนี่ยสภาพสวยกริบเลยทีเดียวนะครับรถในตลาดหายากอีกเช่นกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ หมื่น กับ สี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับช่วงนี้คลาส ซี แอล เอส ราคาดีมาก ๆ นะครับ รวมถึงคันนี้นะครับ จัดราคาพิเศษให้ไปเลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หก นะครับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี นะครับ มาพร้อมสีขาว Polar White และนี่คือรุ่นพิเศษนะครับใช้เป็นตัวรหัส ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี นะครับ เป็นตัวรุ่นก่อน Facelift ที่เป็นตัวสุดท้ายนะครับ เพราะว่าได้ฝากระโปรงหน้าแบบมี Power Dome นะครับ พร้อมระบบ เอ็ม เอ็ม ซี ด้วยนะครับ มาพร้อมกับขุมกำลังเครื่องยนต์ในรุ่นพิเศษ เอ เอ็ม จี คาดแดงนะครับท่านผู้ชมเบนซินเทอร์โบคู่นะครับ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย สามสิบห้า พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติก แบบ Full Time จับคู่กับเกียร์ เก้า speed และช่วงล่างนะครับแบบ Air Suspension จัดเต็มใน part เครื่องยนต์เลยทีเดียว Body Part เอ เอ็ม จี ห้าสิบสาม รอบคันนะครับ ไฟหน้า multi-beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ มาพร้อมหลังคาซันรูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าระบบ Keyless Go Package นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี สุดสวยนะครับ diffuser ปลายท่อคู่ออกฝั่งละ สอง นะครับ พร้อมกับตัว Ducktail Spoiler นะครับ รุ่นนี้มีฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Hand Free Access โดยเข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้วยด้ายสีแดงตัดเย็บแบบพิเศษนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System มีเบาะอุ่น Heating Seat มาให้ด้วยนะครับ พวงมาลัย เอ เอ็ม จี ห้าสิบสาม สวยงามเลยทีเดียวนะครับ และ Paddle Shift Gear จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวรุ่นปกตินะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับจะเป็นตัวดิจิตอลหน้าจอคอนโซลกลางนะครับเป็นระบบ command ออนไลน์นะครับ รุ่นนี้ความสะดวกสบายนะครับ พร้อมระบบความปลอดภัยเนี่ยครบครันเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายดีและคันนี้ราคาดีมากๆครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับวิ่งมา หกหมื่นกับหกพัน กิโลนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ใครที่กำลังตามหารถโฉมนี้นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ตัวท็อปนะครับ สีขาวเบาะแดงมาแล้วครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เจ็ด Mercedes-Benz ซี แอล เอส สามร้อย ดี นะครับ เอ เอ็ม จี มาพร้อมกับสีขาว Polar White นะครับ ซี แอล เอส อีก หนึ่ง คันนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้หารถยากมากๆ และราคารถเนี่ยถือว่าลดลงมาเยอะแบบ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เลยทีเดียวนะครับคันนี้มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า speed นะครับมาพร้อม body part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ไฟหน้า multi-beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ รูปทรงรถเนี่ยก็จะเหมือนกับ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เลยนะครับท่านผู้ชม เป็นรถซีดานคูเป้นะครับ สี่ ประตูกระจก frameless นะครับ หลังคาซันรูฟระบบ Keyless Go Package นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี สุดสวย ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงแบบนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสีโทนคู่นี้นะครับสวยงามแล้วก็ขายดีมากๆเลยทีเดียว และออปชันอย่างอื่นก็จัดเต็มเลยทีเดียวนะครับเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ไฟ Ambient Light นะครับพวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอคอนโซลกลางเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ระบบ เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับ พร้อมการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับ มีระบบ เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ Bluetooth ยู เอส บี นะครับ และคันนี้ระบบความปลอดภัยนะครับ มีทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ตัว Blind Spot ระบบขับตามคันหน้านะครับ ถือว่าครบเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบาย ต้องบอกเลยนะครับว่า ซี แอล เอส เครื่องยนต์ดีเซล สามร้อย ดี คันนี้นะครับ เป็นเพียง หนึ่ง คันที่ BENZ NK เท่านั้น ใครที่กำลังตามหาอยู่ต้องรีบเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับวิ่งมา เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโล กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่ สอง ล้านกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ และนี่คือ ดับเบิลยู สองศูนย์หก รุ่นล่าสุดที่ขายอยู่ณตอนนี้เลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ แปด Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ ดี Avantgarde นะครับมาพร้อมสีขาว Polar White โฉมปัจจุบันของ C-Class ล่าสุดนะครับใช้รหัสตัวถังว่า ดับเบิลยู สองศูนย์หก คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ รถสวยสภาพดีรุ่นใหม่นะครับ ประหยัดไปหลายแสนเลยทีเดียว มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ โอ เอ็ม หก ห้าสี่ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับรุ่นนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ายังเน้นประหยัดเรื่องพลังงานด้วยเพราะว่าเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันนะครับไฟหน้า แอล อี ดี High Performance ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับรูปทรงรถ C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์หก นะครับเป็นซีดานที่ผสมผสานความสปอร์ตได้ลงตัวนะครับมาพร้อมระบบ Keyless Go Package ด้วย ด้านท้ายก็สวยไม่แพ้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไฟท้ายนะครับหรือว่า Diffuser ปลายท่อนะครับคันนี้มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าได้ระบบ Hand Free Access เลยเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับการดีไซน์ในรูปแบบใหม่ของ ดับเบิลยู สองศูนย์หก เนี่ยสวยงามมากๆ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้พวงมาลัย Multi Function รุ่นใหม่นะครับหน้าปัดเดือนไมล์นะครับหน้าจอคอนโซลกลางขนาดใหญ่นะครับเป็นระบบใหม่ของตัว Mercedes-Benz เลยทีเดียวนะครับมาพร้อมระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เป็นตัว Touch Screen นะครับสามารถรองรับการเชื่อมต่อได้หลากหลายเลยทีเดียว Apple CarPlay Android Auto ไม่ต้องเสียบสายแล้วนะครับท่านผู้ชม Bluetooth ยู เอส บี การเชื่อมต่อ เอ็น เอฟ ซี ครบเลยทีเดียวมี Navigation มาให้ด้วย คันนี้นะครับสามารถสแกนลายนิ้วมือเพื่อใช้งานส่วนบุคคลก็ได้นะครับและที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับรุ่นนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสวยงามมากๆและคันนี้ราคาดีเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นกับ เจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับกับราคาสุดพิเศษปิดท้ายสัปดาห์นะครับเพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับครบแล้วนะครับท่านผู้ชมกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ชอบคันไหนแบบไหนอย่าลืมต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ได้เลยนะครับและที่ BENZ NK ของเรานะครับยังมีรถสวยๆกว่า สองร้อย คันให้ท่านผู้ชมเลือกเลยทีเดียวมาที่ BENZ NK ได้รถถูกใจแน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook BENZ NK นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้นะครับ อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้า อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบ จะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ